Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you.
นี่นะคะถึงห้องแล้วค่ะ อืม กระจก Good Good morning วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะพาไปไหนนะคะ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนอาบน้ำเสร็จเราก็เดี๋ยวจะบอกว่าจะพาไปไหนบ้างนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ เราไปไหนกันคะวันนี้
อันนี้จะไปกินชาบูกันนะคะ
กินชาบูแล้วก็ไปไหน
แล้วก็ไป Walk Fame นะคะ แล้วจะไปเดินเล่นชิลๆ
ไป Walk Fame
แล้วก็อาจจะแบบไปกินเบอร์เกอร์ที่ดังที่สุดใน แอล เอ นะคะ ซึ่งชื่อว่า In and Out นะคะ เขาบอกว่าอร่อยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวไปกินกันนะ
ติ๊งติ๊งอันนี้ผักก็ต้องไปคีบเองนะคะ น้ำจิ้มก็ไปตักเอง
เอ้ยเราเรามาเรามาใส่ผัดก่อนเลยค่ะ
อันนี้อะไรนะ น้ำซุปต้มยำ
ก่อนเนื้อสัตว์นะคะ
ไข่ดำ
ใช่อันนี้เป็นน้ำดำนะคะน้ำจิ้มสุกี้นะคะเป็นสุกี้ยากินะคะ
ผักติดตรงนู้น ว่าแต่เพื่อนกูจะมีแฟนนะแสนดีขนาดนี้
เจมเมื่อไหร่จะมีแฟนคะเราทำกับข้าวงานบ้านแก่กุ้งให้ก็ได้
ป๊าด
ดีขนาดนี้ไม่มีคนเอาอีก
เศร้าเศร้า
ชีวิตใจร้ายมาก
เกี๊ยวซ่า เทมปุระ
รอเนื้อค่ะ
รอเนื้อ
ก็คือไม่นั่งรอ
นี่ค่ะเนื้อก็มาแล้วค่ะ ความหิวนี้โอ้ยรีวิวซิอร่อยไหม
อร่อยค่ะหิวหิวข้าวหิว
น้ำซุปก็คืออร่อยมาก ต้มยำ
ใช่น้ำซุปต้มยำคือที่หนึ่งในใจเราเลย
ก็ขอไปกินก่อนนะคะ อันนี้เนื้ออะไรนะ ไม่รู้ ลืมแล้ว
คือกุ้งลอยอ่ะ
อะไรลอยๆก็ไม่รู้ รู้เลยนะคะว่าจำชื่อไม่ได้
วิ
อือหือ ปากลวกเลยกูไม่ ปากลวก ปากอะไรเขาเรียกปากอะไรปากพอง นี่น้ำจิ้ม
ทำไมมันไม่มีอะแก
เปิดแฟลชอ้ามอืมอร่อยมาก
Welcome to แอล เอ
ขอเวลาไปกินก่อนนะ
ที่เนี่ยเหรอ
มันออกกันตลอด
ก็คือพอ
คือคือออกก่อนยังไงเพราะว่า แบบอ๋อจ่ายไปก่อนแล้วก็ไปชดใช้กันที่บ้านเหรอ
เอาก่อน เออ เมโทรเน่าที่ แอล เอ นะ
มีโทนนาที่ แอล เอเหม็นมาก
โหน่ากลัวมากค่ะ ข้างในก็คืออันตรายสุดๆค่ะ
ทำไมอันตรายอ่ะ
ก็ ก็แบบว่า มันคนบ้าๆเยอะอ่ะ
อ๋อ คนว่าบ้าเยอะ ก็คือต้องใส่แมสเพราะว่า
มันเหม็น
กลิ่นแรงมาก
ไอ้โรคโรคไม่กลัวเท่า
แล้วก็เจอคนว่าบ้าเยอะด้วย เมื่อกี้เจอคนเมา
คุณก็นั่นแหละฉีด
ก็เดินแบบ เออเออ
ใช้ฉีดฉีดยาในรถเลย อีกห้านาทีรถไฟจะมานะไม่ต้องรีบ
อ้าวบันไดไม่เลื่อนว่ะ กูต้องเลื่อนเองเหรอเนี่ยอุ้ยตาลาย
เอาไงมึงจะไปดูเสื้อผ้าก่อนแล้วก็เดินเล่นหรือจะเดินเล่นก่อน ไปกิน อะไรนะที่หน้าทวิตเตอร์เหรอ
เขาพูดว่า see you again นึกว่านึกว่าเขาชอบเรา
อุ้ยมึงหน้าแบบหน้านวลมากอ่ะ เดี๋ยวหน้าอ้วนมาก ไปแล้วเดินไปกินนี่
พามากินอะไร
กูกับมึงกินด้วยกันไหม
เออ พามากิน In and Out นะคะ คนเยอะมาก นี่นะคะ อาหารก็มาแล้ว รอคิวชาติหนึ่ง วิทเพื่อนๆ
เยอะมากค่ะ
คนเยอะมาก
เขาบอกว่าไม่รู้ว่า number one in อเมริกาหรือว่าใน แอล เอ นะคะแต่แบบคือทุกคนที่มา แอล เอ อะต้องมากิน In and Out ค่ะ จริงๆต้องมา
ต้องมานะคะ
ใครบอกครับ
อีสานไม่เคยได้ยินเหรอ ก็ไม่เคยได้ยิน
ตอนนี้กำลังไปไหน
กูรับ
ไปไหนตอนนี้
We gonna go Santa Monica
ไปนอน
Beach or piano เนาะเอ้ย
Yeah. ก็นั่งเบียดกันนะคะสามคน
เห็นเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ สวยมาก
เห็นต้องมาเห็นต้อง มึงรู้สึกแบบ
มึงก็คือโดนลงจากรถปุ๊บ เข้าช็อปเลยค่ะ งง ทะเลอยู่ตรงนู้น แต่ว่าเราจะเดินไปทางนี้ก่อน
มาไอ้มึงไปแล้วท่องเที่ยวก็ต้องไปดู
ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ เราหยุดช็อปไม่ได้จริงๆ
ร้านนี้เป็นร้านน่ารักจัง ร้านพิซซ่าเหรอ
นี่หรอ มึงอันนี้คืออะไรไม่รู้ กูเห็นคนมาดู กูก็เลยมาดู
กูก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ก็คือเพื่อนนะคะ ได้ทุก ได้ทุกช็อป เดินเข้าทุกช็อปค่ะ ได้ทุกช็อป
ใช่แล้วค่ะ
เว้นเรานะคะ ต้องเผื่อน้ำหนักกระเป๋าไว้ เพราะว่าที่ไม่พอแล้วค่ะ น้ำหนักก็จะเกินแล้วเหมือนกัน ต้องกดต้องให้ต้องให้เห็นเพื่อนนะคะ ต้องกดกล้องลง
สวยอยู่ปะ
สวย ตอนนี้เพื่อนก็ได้มาหยุด
คือที่บ้านยังไม่แดกเลยค่ะเต็มถ้วย
ตรงรถผลไม้ ยังอยู่ในตู้เย็น กูเห็นของใคร
ซื้อใหม่ค่ะ ซื้อมาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ไปกินค่ะ
คอนเทนต์นี่มึง เราไม่ต้องจำเป็นต้องกินก็ได้
จริง
นี่เป็นผลไม้แบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มต่างๆ เดินไม่ถึงสักที นู่น ใช่ไหม เดินไม่ถึงสักที
อะไรอ่ะ เออค่ะ
กดกด
หน้ายมไปแล้วค่ะ
นั่งยมละตั้งแต่เช้า เพื่อนกูก็ยังไม่จบนะคะ เพิ่ม เพิ่มนั่น เพิ่มนี่ เป็นกู กูบวกค่าซอสเพิ่มนะคะ ณ จุดๆนี้ ร้อยหนึ่งสำหรับมึงอะ
เห็นไหมบอกแล้วซื้อที่บ้านแปดบาท ไปลูกก็กลับไปไปหาอะไรกินจบบ้าง
คนเยอะมากค่ะ ลงถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็กลับ
เอา feel
เอา feel เฉยมาเอา feel
ไหนๆก็มาแล้วไง
อืมไหนๆเราก็มา
คือวันที่มานะเสียดายอ่ะแสงมันไม่มีแต่ว่ามันสวยเลย
นี่นะคะก็จะเป็นบอร์ดวอล์ก แล้วก็ มีร้านต่างๆ นานา ลงสบายขึ้นแล้วเหนื่อยมาก
Me say I'm jealous of the way happy without me. And I say,
กลับแล้วจ้า ฝนจะตกด้วย